ดูเรื่องความสัมพันธ์เมื่อวานเล่าให้ฟังแล้วว่าพลเอกมินอ่องลายเนี่ยนะคะซึ่งเป็นชาวมะลิเป็นคนทางใต้ของพม่าเนี่ยอยู่ในอำนาจเนี่ยมาสิบปีไม่ใช่คนธรรมดาคือมีมีความสัมพันธ์สูงมากพลเอกมินอ่องลายเนี่ยนะคะมีความสัมพันธ์กับแทบจะทั้งอาเซียนในภูมิภาคนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มากรุงเทพบ่อยมากมากรุงเทพเนี่ยเดือนหนึ่งสองครั้ง มาเดือนละสองครั้งเลยมากินข้าวกันกับคนสนิทมิตรสหายที่นี่
ครับ
หนึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยเขาสนิทกับทักษิณชินวัตรทักษิณกันสนิทกันขนาดไหนสนิทกันขนาดที่ไปมาหาสู่กันเนี่ยสองสามรอบในคลิปถั่งเช่าที่เราให้ได้ฟังไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะคนที่เสียงเหมือนทหารคนหนึ่งกับเสียงเหมือนทักษิณคนหนึ่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมินอ่องลายบอกว่าถ้าคุณเนี่ยจับมินอ่องลายได้คุณอยากได้อะไรในพม่าคุณได้หมดเลย คือเสกสรรปั้นแต่งได้หมดเลยแล้วขอให้รู้เลยว่าผบ.สูงสุดของเราเวลานั้นเนี่ยคือยุคนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยสนิทกับมินอ่องลายมากก็คือเราไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วเราพอทราบดีเพราะท่านก็ไปมาอยู่กับในคสชด้วย
ครับ ใน ในครม.คสช.
ในครม.คสชด้วยนะคะเขาบอกเขาสนิทกับมินอ่องลายมากเพราะฉะนั้นทหารคนนี้ก็เลยแนะนำคุณทักษิณว่าถ้าอยากจะทำอะไรทำธุรกิจอะไรในพม่าเนี่ยต้องมินอ่องลายเท่านั้นใหญ่กว่าเต็งเสงอีกนะคะคือเขาสามารถเสกทุกอย่างได้แล้วทักษิณก็ไปหามินอ่องลายสองครั้งแล้วก็แล้วก็ทักษิณก็ไปหาสองครั้งเนี่ยก็มินอ่องลายก็สนิทชิดเชื้อกันยกที่กลางกลางใจกรุงล่างกุ้งเนี่ยแปลงหนึ่งให้ทักษิณสร้างบ้าน
ด้วย ครับ ครับ ครับ
ทักษิณมีบ้านอยู่ใจกลางล่างกุ้งเนี่ยด้วยที่ดินของมินอ่องลาย
ครับ
แล้วทักษิณก็ไปตะเวนแก้กรรมของแกแกก็ชอบไหว้พระแก้กรรมตั้งแต่ในเมืองไทยแล้วนะคะแล้วไม่ใช่คุณทักษิณคนเดียวคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ชอบ
น้องสาวก็ชอบ
น้องสาวที่ชอบมากทุกคนที่ชอบมากเลย
ครับ
นะคะวันนี้ The Key News ค่ะเปิดความสัมพันธ์ที่ไม่ลับแล้วระหว่างทักษิณกับมินอ่องลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สงกรานต์นั้นเนี่ยในวันสงกรานต์ในวันสงกรานต์ของปีห้าหกนะคะ
ครับ
คือ The Key News เนี่ยลึกกว่านั้นอีกในวันสงกรานต์ที่คุณทักษิณเนี่ยบอกว่าเขาเคยไปสงกรานต์กับมินอ่องลายก่อนหน้านั้นมีนาคมเนี่ยมีนาคมปีห้าหกทักษิณเดินทางไปดูโครงการท่าเรือทวายนี่ไทม์ไลน์เลยนะคะถัดมาเนี่ยนะคะปีห้าหกปีเดียวกันอีกไม่นานเนี่ยในช่วงมีนาเมษา
ครับ
เอาเอาไทม์ไลน์อันนี้มาก่อนไทม์ไลน์อันนี้มาก่อนนะนะในมีนาคมเนี่ยทักษิณไปดูโครงการท่าเรือทวายนะคะเมษายนสงกรานต์ไปเจรจาลับกับพลเอกอาวุโสมินอ่องลายที่บ้านพักหรูเชิงเขาเขตมันเดเลและในช่วงเวลานั้นเองที่มีการเจรจานั้นเนี่ยมินอ่องลายยกที่ดินใจกลางเมืองร่างกุ้งให้กับทักษิณหนึ่งแปลงสร้างบ้านนะคะแล้วถัดมาเนี่ยทักษิณชินวัตรเนี่ยทักษิณเนี่ยนะคะเคยอนุมัติเงินกู้ สี่พัน ล้านบาทตอนเป็นนายกรัฐมนตรีจำได้ไหมคะให้กับพม่าเพื่อนำมาซื้อสินค้าและบริการจากบริษัทชินแซทเทลไลท์จำกัดซึ่งเป็นคดีและคดีก็พิพากษาไปเรียบร้อยแล้วนะว่าทักษิณผิด
ครับ เป็นคดีตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว
ว่าทักษิณผิดนะงานนี้ผิด
และติดคุกด้วยจากคดีนี้
และติดคุกด้วย
นะครับ
แล้วเขาบอกว่าทักษิณเนี่ยทำไปทำมามาดูอันสุดท้ายพอคบหากับมินอ่อง ลายไม่เพียงแค่ที่ดินกับบ้านหรอกซึ่งอันนั้นน่ะมันเป็นแค่ของชำร่วยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยทักษิณนั้นไปชื่นไปชมบ่อน้ำมันใน The Key News ใช้คำว่ามีบ่อน้ำมันในเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย
ครับ
มีบ่อน้ำมันที่นี่ค่ะ ไปย้อนสัมพันธ์ทีนี้ย้อนสัมพันธ์ทักษิณกับมินอ่อง ลายหลังจากที่ปีห้าหกทักษิณเดินทางไปดูโครงการท่าเรือทวายก็ได้มีที่ดินใจกลางล่างกุ้งแล้วก็สร้างบ้าน ทักษิณไปเข้าพบมินอ่อง ลายอีกครั้งหนึ่งที่บ้านพักหรูในเขตเชิงเขามันดาเลทักษิณมีบ้านอยู่ในเขตเมเมียวนะคะทักษิณอนุมัติเงินกู้ สี่พัน ล้านให้พม่าเพื่อใช้จ่ายกับชินแซทเทลไลท์อันนี้นะคะมาเปิดมิตรไมตรีของทักษิณกับมินอ่อง ลายเพื่อนำไปสู่ที่ทวายและที่ทวายเนี่ยคือโครงการทวายเนี่ยใหญ่มากโครงการทวายเนี่ยนะคะคือโครงการทวายเนี่ยเป็นจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากโครงการลงทุนในทวายเนี่ยทวายอยู่ทางตอนใต้ของ Myanmar อยู่ทางตะวันตกของกรุงเทพมีระยะทางประมาณห่างไปประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลเมตร รัฐบาลของ Myanmar ให้สิทธิ์ในการพัฒนาพื้นที่โครงการทวายกับอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนเป็นการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมซึ่งแบ่งเป็นหกเขตอุตสาหกรรมได้แก่เขตที่อยู่อาศัยเขตการค้าโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องภายในนิคมอุตสาหกรรมถนนทางรถไฟซึ่งถนนและทางรถไฟนี้จะเชื่อมโยงสู่ประเทศไทยรวมไปถึงบ่อน้ำมันท่อส่งก๊าซธรรมชาติจากอ่าวมะตะบันไปยังชายแดนไทย Myanmar ด้วย
ครับ
นี่คือโครงการท่าเรือน้ำลึกทวาย ท่าเรือน้ำลึกและนิคมอุตสาหกรรมทวายเนี่ยตั้งอยู่ห่างจากจังหวัดทวายไปยี่สิบแปดกิโลเมตร ซึ่งอยู่ในตอนเหนือของอ่าวเมืองมะกันมีการลงทุนสร้างท่าเรือน้ำลึกนิคมอุตสาหกรรมปิโตรเคมีถนนเชื่อมโยงทวายไปเมืองไทยด้วยการสนับสนุนของรัฐบาล Myanmar ใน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 ช่วงนั้นน่ะนะคะในการเชื่อมทางรถไฟจากทวายย่างกุ้งมันเดเลมูเซ ไปทางรถไฟคุนหมิง แล้วไทยนึกออกไหม
ครับ
ไปถึงจีนเลยนะ
คือทวายเนี่ยถ้าเกิดตามยุทธศาสตร์ของอาเซียนเนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งในจุดเศรษฐกิจพิเศษ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเรียกว่าระเบียงเศรษฐกิจระหว่างตะวันออกและตะวันตก
ค่ะ
ทวายเนี่ยจะอยู่ตะวันตกสุดของอาเซียน หรือ East West Corridor ส่วนทางด้านขวานี่จะเป็นเวียดนามเขาจะมีถนนเส้นหนึ่งที่ตัด
ค่ะ ค่ะ
ผ่านจากเวียดนามทะลุพิษณุโลกเข้าไปที่พม่าแล้วมาจบที่ทวาย
ค่ะและจากทวายเนี่ยเข้าไปย่างกุ้งมันดาเลมูเซและคุนหมิง
ครับ
ต่อกันไปอย่างนี้เลยนะคะเป็นวงกลมเลยนะคะทำให้โครงการนี้ได้รับการเสนอให้เป็นจุดศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญของภูมิภาคนี้ ทีนี้พอมองไปว่าพอทักษิณเห็นทวายคือทักษิณเห็นเรื่องใหญ่เลยนะ
เห็นเงิน
อ่าในทวายจะเห็นได้ว่าทักษิณพยายามสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับ Myanmar มาตลอดตั้งแต่เป็นนายกคือสั่งให้ Exim Bank อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ สี่พัน ล้านให้กับรัฐบาล Myanmar โดยให้อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าทุนต้นทุนเพื่อเอาเงินกู้นี้ไปซื้อสินค้าและบริการของชินซัตไลท์จำกัดมันคือเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองในเวลาต่อมาทักษิณถูกศาลสั่งตัดสินพิพากษาเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน ปี หกสอง ว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าสอง เดิมให้จำคุก สาม ปีก็ไปต่อไปอีกต่อไปอีกก็คือไม่ได้กลับบ้านเอางี้คือทีนี้ก็มีคนโหนทักษิณนะเอ้ยมีคนโหนเรื่องรัฐประหาร Myanmar
ครับ เรื่องพม่า
นะคะแล้วคนสื่อมวลชนเนี่ยกับชาว Myanmar เนี่ยเขาก็รู้สึกสมเพชเวทนา เขาใช้คำว่าสมเพชจริงๆนะพวกคุณฉวยโอกาส
ครับ
เอ่อพวกคุณฉวยโอกาส คุณพวกคุณอยากจะโจมตีรัฐบาลของคุณคุณต้องทำของคุณเองเราเนี่ยก็ทำของเราเองเราต่างคนบริบทกัน
ครับ
คนละบริบทกันเรื่องของใครก็เรื่องของเขาสื่อมวลชนพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยหรือว่าอาศัยอยู่ในต่างประเทศที่หลายคนเนี่ยอพยพออกมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ตอนที่เกิดการกวาดล้างเนี่ยเขาก็เป็นสื่อแล้วตอนนี้โลกสังคมออนไลน์มันเชื่อมต่อกันเขาก็พูดถึงเรื่องนี้กันหมดเลยนะคะเรื่องที่ว่ามีผู้ชุมนุมมาสร้างความชุลมุนวุ่นวายขณะที่เขากำลังจะไปต่อต้านรัฐประหารใน Myanmar บ้านเกิดเมืองนอนของเขา
เราก็ใช้คำว่า ไฮแจ็ค ก็คือ
เออ
มาปล้นวัตถุประสงค์ของการชุมนุมของชาวพม่า
ค่ะ
ก็เอาโดยแอบอ้างต่อต้านรัฐประหารในพม่า แต่จริงๆหาเรื่อง
ค่ะ
มาด่าประเทศตัวเอง
ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างทักษิณกับมิน อ่อง ลายเนี่ยคือเป็นความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันด้วยผลประโยชน์ล้วนๆแล้วก็ผลประโยชน์นี้เนี่ยไปถึงเรื่อง บ่อน้ำมันกับบ่อก๊าซเลย
ครับ
คือเขามองเรื่องใหญ่มากยังไม่พูดถึงเรื่องของยักษ์ไข่นะคะที่อยู่ทางเหนือนะที่ตรงที่มี
ครับ
มีภูเขาสูงอ่ะซึ่งทักษิณเนี่ยเข้าไปลงทุนเนี่ยในพม่าเยอะมากดังนั้นจึงเข้าออกเข้าออกพม่าหลายครั้งแล้วก็จะมีคนเนี่ยไปหาไปมาหาสู่ที่พม่าบ่อยมากคือใกล้เข้ามาเนี่ยกัมพูชาก็ใช้เป็นฐาน Myanmar ก็ใช้เป็นฐานเหมือนกันแล้วก็ตอนที่โครงการทวายเนี่ยทวายเนี่ยปัญหาของทวายก็คือว่าคือล่าสุดเนี่ยอินตันไทยเนี่ยก็ไปเรียกร้องเรียนกับรัฐบาลว่าสัญญาทั้งหมดเนี่ย หกถึงเจ็ด ฉบับของเขาเนี่ยนะคะคือมันไม่ได้
ถูกยกเลิก
ถูกยกเลิกไป
ครับ
ฉันก็ถามสื่อฉันก็ถามเพื่อนฝูงของฉันที่อยู่ในนั้นก็บอกเอ๊ะทำไมเกิดอะไรกับพี่เสือดำเขา <laughs> ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยนะป่านนี้สำเร็จเสร็จสมไปแล้วเรื่องทวายพอความเป็นที่บริษัทเนี้ยเขามีความขลุกขลักหลายเรื่อง
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลเองก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันดังนั้นเนี่ยทักษิณเนี่ยสนิทกับพลเอกอาวุโสมิน อ่อง ลายมากมีผลประโยชน์ด้วยกันมากมีการค้าการขายด้วยกันมากมีการเริ่มต้นด้วยกันมากจะโหนอะไรก็ให้ดูเหนือดูใต้ด้วยนะคะทีนี้มาถึงเรื่องของอใน Myanmar Myanmar เองหลังจากที่เราได้เห็นภาพแรกของการประชุมครม.แล้วเนี่ย
ครับ
พลเอกอาวุโสมิน อ่อง ลายนั่งข้างหัวโต๊ะนะคะแล้วครม.ชุดใหม่เนี่ยล้อมรอบไป และแกก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงต้องรัฐประหารรัฐบาลองซานซูจีทำไมถึงต้องรีบเพราะว่าปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยมันไม่รอแล้วรัฐบาลเนี่ยล้มเหลวมากในการบริหารประเทศขณะเดียวกันเนี่ยชนกลุ่มน้อยเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยนะคะอย่างเช่นบางจุดเนี่ย
ครับ
ก็ดีใจ
ครับ
ก็ดีใจที่คุณองซานซูจีคือไม่ใช่ดีใจที่ถูกจับแต่เขารู้สึกว่า
คือ ดีใจที่มีการเปลี่ยนแปลง
มีการที่มีการเปลี่ยนแปลงแม้ว่าโจไบเดนเนี่ยจะประกาศคว่ำบาตร
ครับ เป็นความ
Myanmar สองวันติดกันน่ะนะคะแต่ก็ไม่ทำให้
ครับ
Myanmar เนี่ยท้อถอยคือเดินหน้าต่อไป
ครับ คือมีความ